นักข่าวช่วยเหลือชีวิตลูก ตกใจมาก รู้สึกดีใจปลื้มใจ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไปจากมหาชัยนั่งเรือไปครับ ที่ไปออกเรือก็เงินประกันก็ยังไม่ได้เลยครับ
อย่าเพิ่งนะครับให้ไปพบหมอก่อนนะครับขอโทษนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเยอะครับเดี๋ยวมีอีกเยอะครับ ไปพบหมอก่อนนะครับ